ในบางช่วงของการเดินทางเราก็ อาจจะได้มาเจอบรรยากาศที่ สดชื่นเลยนะครับเดินผ่าน กลุ่มหมอกที่ปกคลุม เส้นทาง ได้เห็นบรรยากาศที่ บางวันก็ไม่ได้ มีโอกาสสัมผัสครับต้องเป็นช่วงที่ มีฝน ตกก่อนหน้าครับแล้วก็ อาจจะหลังฝนสักเล็กน้อยหรือ ฝนตกข้างๆแล้วก็ เกิด หมอก สวยๆ ในช่วงที่เราผ่านมา ครับก็จะได้บรรยากาศเช่นนี้ ในเส้นทางก็ มี บรรยากาศที่สดชื่นยอดเยี่ยมมากๆครับลองดู เราคาดหวังอะไรไม่ได้หรอกครับกับ การเข้าป่าจะมาบอกว่าข้างล่างแดดข้างบน จะแดดตามก็ ขึ้นอยู่กับป่าที่เราไปว่า ภูมิประเทศ เป็นอย่างไรนะครับ พอเราเดิน ออกมาจาก จุดที่มีหมอกนิดหน่อย ตอนนี้โล่งแล้วครับ พื้นที่ข้างหน้าก็ โล่งไม่มีหมอก ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องพร้อมอยู่เสมอนะครับ ก็คือ เราต้องพร้อมที่จะ ถ้าถ่ายภาพก็ต้องพร้อมที่จะหยิบกล้องหยิบอุปกรณ์ออกมาใช้ได้สะดวก ทันที ที่เราต้องการ แล้วก็การ ใช้กล้องก็ต้องรู้จักกล้องตัวเองให้ดี ว่าถ้าเจอสถานการณ์มีหมอก จะ ตั้งค่ากล้องค่าแสงอะไรอย่างไร ต้องไม่ เสียเวลากับ อุปกรณ์ ยกขึ้นมาก็ต้องได้ภาพ ทันทีนะครับ แล้วก็ เรื่องราวต่างๆของสถานที่ของจุดที่เราไปก็ศึกษาไว้ ล่วงหน้าก็ดี เพราะเราจะประเมินได้ว่าถ้าขึ้นถึงความสูงระดับไหน เราจะมีโอกาสเจออะไร ต้องเตรียมตัวอย่างไร ถ้าเห็นหมอกแบบนี้จะ มีโอกาสที่ฝนจะลงไหมหรือ ฝนเพิ่งผ่านไป ครับ เรา ต้องเรียนรู้นั่นเองครับ อยู่กับธรรมชาติก็ต้อง ศึกษาธรรมชาติว่า จริงๆเขาเป็นอย่างไร ครับ ตัวธรรมชาติ ที่เราไปเขาเป็นอย่างไร จุดพญาแล่นเรือตรงนี้ครับ ปกติจะ แดดแล้วก็ไม่ ปกคลุมด้วยหมอกแบบนี้ แต่วันนี้ขึ้นมา มีสายหมอก ผ่านไป แบบที่เราเห็นนี่เลยครับ สายหมอกกำลังเคลื่อน เรื่อยๆผ่านออกไป ครับ ใครชอบแต่งกลอนก็มา ยืนชมหมอกแล้วก็แต่งกลอนตรงนี้ ครับ นี่คือบรรยากาศของ การเดินป่าครับ